ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ TEH นะครับ นี่คือเลื่อยโซ่ไร้สายนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะ ชื่อรุ่นนะครับ LPS 508 น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Brushless Motor ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับก้านต่อเอาไว้ตัดบนที่สูงด้วยนะครับ ก้านเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ดูตัวเครื่องก่อน นี่มาใส่ฟองน้ำมาอย่างดีเลยนะครับ เปิดมาก็จะมีคู่มือมีรูปภาพชัดเจนนะ เวลาจะใส่ใบใส่อะไรพวกนี้นะครับ มีโซ่ให้มินิเส้น1/4นะครับ แล้วก็ 8 นิ้วเผื่อใครไปซื้อนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นอะไร น้ำมันหล่อลื่น ตัวแกนนะครับ แล้วก็ตัวกาด แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยใส่ฟองน้ำมาอย่างดีเลยเห็นไหม โอ้โหเท่เว้ย เนี่ยแล้วก็มีตัวกาดก็จะอยู่น่าจะอยู่แบบนี้ ดูแน่นหนาแข็งแรงดีเนี่ยตรงนี้ก็ดูแบบว่าชัดเจนนะเดี๋ยวเราดูแบบแยกส่วนก่อนนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับกริปจะเป็นยางนะครับ แต่เป็นยางแข็งๆนะสวิตช์จะมี safety ตรงนี้นะครับ ต้องกด safety ก่อนถึงจะกดสวิตช์ได้ ถ้าเปล่าๆกดไม่ได้ ตัวนี้สเปคนะครับก็คือใช้กับแบต 20 โวลต์นะครับ เป็นใบขนาด 8 นิ้วนะ เป็นเลโซ่ขนาด 8 นิ้วนะครับ 190 มิลนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ 8 เมตรต่อวินาที ตรงหัวด้านนี้นะครับเปิดออกมานี่ไม่ใช่หลอดไฟนะครับนะเป็นที่เอาไว้ใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับโอเคนะแล้วก็ตัวแกนตัวอะไรเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถอดตรงนี้มา ดูแบบว่ามีสัดส่วนแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ดูเป็นเรื่องเป็นราวนะ ไม่กองแก๊งเลยนะ ดูแบบใช้ได้เลยนะ กัดใบเป็นสปริงด้วยนะเห็นไหมครับ นี่คือน้ำมันที่เขาให้มานะครับ สีเข้มๆนี่คือตัวน้ำมันเลยนะ ตัวเลื่อยนะครับ มันจะวนแบบนี้นะครับเวลามันวิ่งนะครับ มันจะวนอย่างนี้ แล้วก็วิธีการใส่ก็คือเอาตัวใบเนี่ย ผมเรียกใบตลอดเลย ขออภัยด้วยนะ ถ้าผมพูดใบอีกนะครับ ตัวเลื่อยเนี่ยนะครับ จะวิ่งแบบนี้ ให้หันตัวเขี้ยวแบบนี้ ไปทางนี้นะครับ มันจะได้วิ่งกินไม้ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีใส่ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็เอาด้านที่เป็น TS นะฮะหันให้ตรงหน้าเราอ่านออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านที่มีเพจเงินแบบนี้นะแง่งๆแบบนี้ให้หงายขึ้น เสร็จแล้วนะครับ ดูโซ่นะครับ เขี้ยวมันจะหันไปทางนี้ แล้วก็ใส่ใบนะครับ ให้เข้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้ามาในแกนตรงนี้ นะครับเนี่ย แบบนี้ อย่าให้มันหลุดจากร่องตัวแกนนี้นะครับ เอาประกับตัวนี้ ใส่เข้าไปนะ ตรงนี้มันจะมีเป็นแง่งอยู่แล้วนะครับ เราก็ลงตรงร่องนี้ นะแล้วก็เวลาใส่เนี่ยยกกาดใบตรงนี้นิดนึงนะครับ มันจะติดตรงโซ่นะมันก็จะลงง่าย นะครับ เรียบร้อยลงไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้ไขลงไป เนี่ยเรียบร้อยเสร็จละ เห็นไหมไขลงไปอย่างนี้จะตึงเกินไปใช่ไหมครับ ก็คลายนิดนึง นะหมุนออกนิดนึงนะครับ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ล็อก แล้วแต่สูตรนะครับจะให้มันหย่อนมากหย่อนน้อยอันนี้แล้วแต่คนเลยแต่ในคู่มือเขาบอกประมาณ3มิลอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็น่าจะประมาณนี้ได้เดี๋ยวผมจะลองใส่นะผมใส่กับแบต TEH นะครับ2แอมป์ กดดูนะครับ ตัวนี้ค่าเดียวนะครับ ไม่มีปรับแรงตามนิ้วนะครับคือกดแล้วก็ติดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูเครื่องอะไรเดี๋ยวไปดูก้านนี่ครับตัวก้านต่อนะยาวมาก นะครับ นี่มาแบบนี้เลย นะครับตัวก้านต่อ ตัวนี้นะครับเป็นไฟเบอร์กลาสนะ ไม่ใช่อลูนะครับเป็นไฟเบอร์กลาสแล้วก็ทำเป็นทรงแบบบนวงรีเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักไม่มากนะน้ำหนักไม่มากก็ไม่น้อยนะครับแต่ถือว่าโอเคนะเนี่ยตัวด้ามเป็นเหมือนแบบ เป็นแฮนด์จับอย่างนี้เลยแล้วก็ใส่แบตตรงนี้นะครับเวลาจับก็จะเป็นอย่างนี้ ยกขึ้นไปก็โอเคนะจับง่ายดีนะครับจะปรับได้นะครับ2ระดับตรงนี้นะครับระดับแรกนะจะยืดตามมือเราเลยเนี่ยจะได้ประมาณนี้ เห็นไหมได้ประมาณนี้ยาวอยู่นะ ผมหดกลับมาก่อนนะ ส่วนระดับที่2นะครับจะเป็นสปริง นี่เห็นไหมครับ เนี่ยพอเรายืดปุ๊บปล่อยเนี่ย มันจะเด้งกลับก็จะยืดได้อีกประมาณนี้เลยนะครับท่อนที่2นะครับเนี่ยล็อกก็ไม่ยากนะครับตัวล็อก โอเคนะ เนี่ยครับมันจะหดกลับเร็วนะครับสำหรับท่อนแรกนะแล้วก็ตัวเครื่องจะใส่แบบนี้นะครับลักษณะเหมือนกับเราใส่แบตแล้วก็หัวตัวนี้นะครับปรับได้180องศา เนี่ยเห็นไหมครับ ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้เขาบอกภาพรวมนะครับใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับรวมตัวรวมคนอะไรนะก็ตั้งแต่ 1.5 ถึง 4 เมตร นะครับได้สูงขนาดนั้นนะครับตัวมันเองเนี่ย 2.9 เมตร นะครับรวมคนรวมอะไรเข้าไปด้วยนะครับก็ประมาณ 4 เมตร เอาแบบมาใส่ตัวก้านแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้ว เอาตัวเครื่องนะมาใส่ตัวนี้แทนเรียบร้อยจบผมจะลองกดดูนะ เห็นไหมครับ โอเคนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับก็คือเรื่องขององศาของมันเนี่ยเวลาเราต่อกับก้านเนี่ยจะเห็นว่าตัวองศาของตัวใบเลื่อยเนี่ยมันคว่ำลงไปนิดนึงนะครับเนี่ยถ้าเทียบเป็นแนวตั้งแบบนี้มันจะคว่ำลงไปนิดนึงทำให้เวลาเราตัดมันตัดง่ายนะถ้าเกิดมันตรงขึ้นไปเลยแบบนี้ตัดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรงแต่อย่างเงี้ยมันจะมีแรงกดเข้าไปด้วยเวลาเราเจอกิ่งไม้มันก็จะเป็นการ จิกลงไปอย่างนี้นะครับเพื่อตัดอ่ะเดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองใช้งานกันดูนะครับไปจะลองใส่ไปหมดขวดเลยดีไหมเอาใส่ไปประมาณนึงก่อนนะครับ เนี่ย ปึ๊บ โอ้จริงๆใส่ได้หมดเลยนะเอาผมใส่แค่นี้ก่อนแล้วกันเนี่ยแล้วก็ปิดเข้าไป แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถปั๊มนะครับกดเพื่อปั๊มตัวน้ำมันเนี่ยนะครับลงไปหล่อเลี้ยงตัวโซ่ได้นะครับเนี่ยผมลองกดดูนะ เห็นไหมครับเห็นแวบๆตรงนี้ไหมนี่น้ำมันมันออกตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันมันก็จะเคลือบนะตัวโซ่ไป โอเคนะใช้งานง่ายดีป่ะเดี๋ยวไปลองตัดดูนี่ลองตัดไม้ก่อนนะครับทั่วไปอันนี้น่าจะเป็นไม้มะม่วงป่ะเงาะอะไรสักอย่างนะครับลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างไปนะครับ1 2 3โว้ ตัดสบายครับ ดูอีกที ขออนุญาตเท้าเหยียบนิดนึง1 2 3เนี่ย ง่ายๆสบายสบาย นะครับ อ่ะท่อนใหญ่นะครับ1 2 3โอ้ ชิวๆเลย นะครับเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ก็ตัดได้แบบสบายๆนะครับอ่ะทีนี้มาลองแบบต่อก้านยาวดูนะครับนี่ผมใส่แบบ 4 แอมป์นะ ใส่แบบ 4 แอมป์แล้วก็ต่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดกิ่งเงาะดูนะครับก็ ปลดนี่นะครับแล้วก็ ยืดออกไปประมาณนี้ อันนี้ก็ยืดออกไป เนี่ยประมาณนี้ โอ้ยสูงนะนี่น่าจะเกิน4 เมตรแน่ๆครับ แต่ผมยังชูได้นะลองดูนะครับ เนี่ย ง่ายเลยเนี่ยเพราะว่าตัวองศาของใบเลื่อยอ่ะมันคว่ำลงนะครับ มันช่วยเราได้เยอะเลยนะตัดง่ายมากนะครับดู เห็นไหมครับ ง่ายเลย เห็นไหม อย่างง่าย ไปแต่งกิ่งไม้กิ่งในสวนเลยครับสบายครับง่ายๆกิ่งเล็กๆกิ่งใหญ่ๆได้หมดนะครับเนี่ยเล็กๆก็ตัดได้ จริงๆอ่ะเล็กๆก็ตัดยากนะครับยิ่งอ่อนๆอย่างเงี้ยโซ่มันคว่ำนะครับมันมีแรงกดอยู่แล้วระดับหนึ่งนะครับตัดง่ายมาก เห็นไหมครับ เห็นไหม ง่ายจัดเลย เนี่ยเป็นเพลินเลย โบเลย <laughs> เท่านี้ดีกว่าไปสรุปกันครับตัดง่ายครับโอเคก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้าตัว เลื่อยโซ่ 8 นิ้วของ TEH ตัวนี้นะครับ LPS 508 ใช้ดีเลย เป็นเลื่อยโซ่ 8 นิ้วตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าใช้ดีแล้วก็ใช้ง่ายด้วย อย่างแรกเลยคือองศาของตัวโซ่เนี่ยนะครับมันช่วยนะให้เราตัดได้ง่ายขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะตัดด้วยมือนะหรือว่าจะตัดด้วยตัวก้านต่อ เราไม่ต้องมานั่งแหงนมือแหงนอะไรเลยหรือว่าไม่ต้องลงน้ำหนักกดมากนะเพราะว่าตัวนี้มันช่วยในการดึงไม้เข้ามาตัดอยู่แล้วเพราะองศามันเหมือนบีบเข้ามานะครับชิ้นงานจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าตัวที่เป็นก้านที่มันตรงๆเราจะต้องออกแรงกดพอสมควร แต่ตัวนี้ออกแรงกดไม่มากเพราะมันโน้มรับอยู่แล้ว ตัดดีมากโดยเฉพาะการต่อกับก้านยาวเนี่ยนะครับจะเห็นผลมากๆเลยนะครับแค่เอาตัวโซ่เนี่ยไปแตะกับกิ่งไม้แล้วกดสวิตช์แค่นั้นเองนะครับมันทำหน้าที่ของมันเลย แล้วก็ความลงความแรงหายห่วง ระบบการใส่ใบการปรับอะไรเงี้ยนะครับชัดเจนไม่เหมือนรุ่นก่อนๆมันจะต้องมีแบบไขน็อตไขอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเลย ปรับความตึงก็แค่ตัวนี้เท่านั้นเองนะตัวนี้ตัวเดียวนะครับปรับความตึงได้เลยนะแล้วก็มีช่องใส่น้ำมันหล่อลื่นให้แล้ว ทุกอย่างทำมาเพื่อให้ใช้งานได้ง่าย แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมเซอร์ไพรส์มากก็คือก้านที่เป็น ไฟเบอร์กลาสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใช้ได้คล่องกว่าก้านเนี่ยมันดูอ้วนมันดูใหญ่นะครับแต่ว่าพอจับจริงๆมันช่วยทุ่นแรงเราอะถ้าเราไปเจอพวกก้านเล็กๆมันเหมือนมันจะกินแรงเราเยอะนะครับแต่พอก้านมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับเรากำมันกำถนัดมือดีแล้วก็น้ำหนักศูนย์ถ่วงเนี่ยค่อนข้างดีเลย อีกจุดหนึ่งนะที่เป็นจุดสำคัญแล้วเป็นข้อได้เปรียบของ TEH ก็คือมันใช้กับแบตของ Makita ก็ได้ นะครับเนี่ย แบต Makita เห็นไหมครับแรงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใช้กับแบต Makita ก็ได้แบต Pumpkin ก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายแบรนด์นะที่ใช้งานกับ Makita ก็เอามาใช้กับตัว TEH ได้เหมือนกัน เรื่องของแบตเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลาย ไม่ว่าคุณจะมีเครื่องมือของแบรนด์อะไรที่ใช้กับแบต Makita ได้ คุณก็เอาแบตตัวนั้นมาใช้กับ TEH ได้เหมือนกันอ่ะส่วนเรื่องราคานะครับเครื่องเปล่านะสำหรับเจ้าตัวเลื่อยนี้อยู่ที่ 1,390 บาท แต่ถ้าพร้อมแบต 2 แอมป์กับแท่นชาร์จนะครับอยู่ที่ 2,290 บาท และถ้าพร้อมแบต 4 แอมป์กับแท่นชาร์จอยู่ที่ 2,590 บาท แล้วตัวก้านต่อเมื่อกี้นะครับตัวเปล่าๆเนี่ยอยู่ที่ 1,390 บาทนะครับถือว่าราคากำลังดีนะไม่แพงนะครับตัวเปล่าเนี่ย 1,390 เอง ถ้าเกิดคุณมีแบตอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามที่ใส่กับ Makita ได้ คุณซื้อเครื่องเปล่าไปก็ใช้งานได้เลย ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับลองเข้าไปหาซื้อดูนะครับเป็นเลื่อยโซ่ 8 นิ้วตัวหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าใช้งานได้ดี แล้วก็ทุ่นแรงพอสมควรนะยิ่งต่อก้านเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าอันนี้ตัดง่ายจริงสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายตัดง่ายจริงครับอันนี้ยอมตัดดีด้วยไปแล้วครับบ๊ายบาย